สวัสดีครับ วันนี้ก็ 47 วันแล้ว มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟอง ให้อาหารไปเรียบร้อยแล้ว มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 แล้ว 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 39 แล้ว ขอไปหน่อย 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 ขอไข่หน่อย 64 65 66 67 ว้าว 67 แล้ว 68 69 70 71 72 73 74 75 โอ้ ฟองใหญ่ 75 นะครับ 76 77 78 78 แล้ว 79 80 81 82 83 83 แล้ว 84 85 86 87 87 ฟองครับผม วันนี้น่าจะได้ 87 ฟอง โอเคครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ บ๊ายบาย